สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu Mu X
เอาละค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่2นะคะกับช่วง on the tee และ on the green เทคนิคดีๆ รออยู่เพียบเลยค่ะ
ครับ
วันนี้ต้องถามโปรแจ๊บก่อนดีกว่าว่าสำหรับ on the tee และ on the green เนี่ยเป็นช่วงของใครบ้างค่ะ
รู้ไหมว่าตอนนี้ใครตีไกลสุดใน LPGA ทัวร์เชื่อว่าลี่เล้งคงทายไม่ถูกแน่นอน
ถ้าเป็นผู้หญิงหนูทายถูก
ว่า
ต้องเป็นโปรเม
เอ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ยเดี๋ยวนี้
นี่ ถูกเพราะอะไรไม่ธรรมดาเพราะอ่านสคริปต์เรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องครับถูกไกลที่สุดใน LPGA ทัวร์ไม่ใช่เล็กซี่ทอมสันไม่ใช่บริตนีย์นิสกัมไม่ใช่มิเชลวีแต่เป็นเอรียาจุฑานุกาลนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
on the tee นะครับโปรเชนจะมาไขความลับว่าทำไมเอรียาถึงตีไกลขนาดนั้นนะครับ
นี่ในชื่อช่วงที่ว่า
ในชื่อช่วงที่ว่า
เอรียา Power
Power นะโอ้โห
<laughs> เอาพลังของโปรเมมาเฉยเลย
แต่ ใช่แต่ที่สำคัญเนี่ยที่โปรเมผลงานในตอนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ไกลอย่างเดียวถ้าไกลอย่างเดียวไกลแล้วไม่อยู่ออกซ้ายออกขวาเข้าป่าไม่มีทางที่จะเข้ามาลุ้นแชมป์ทุกๆสัปดาห์แบบนี้
ค่ะ ค่ะ จริงค่ะ
ยังมีการควบคุมความแม่นยำได้ยอดเยี่ยมอีกต่างหากนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้น on the green ก็เป็นของเกี่ยวกับโปรเมเหมือนกันแหละ
นะมี power แล้ว
ใช่ไหมคะ
เอรียา power ก็ต้องมี เอรียา control บ้างเทคนิคการคุม
นี่
นะ flight บอลของเอรียาทำยังไง
ค่ะ นั่นน่ะสิคะโอ้โหอยากรู้แล้วค่ะไปวิเคราะห์อุ้ยบอกเลยนะว่า
นะ
on the tee และ on the green วันนี้เนี่ยเกี่ยวกับโปรเมทั้งนั้นเลย
ทั้งนั้นเลยครับ
ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างมีเทคนิคอะไรแฝงอยู่ไปชมกันค่ะ
ครับ
ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ On the Tee วันนี้อยู่กับผมครับโปรเชนสหรัฐมานิตยกุล ถ้าพูดถึงนักกอล์ฟตีไกลในตอนนี้นะครับเราจะไม่พูดถึงสาวน้อยคนนี้ไม่ได้เลยนั่นก็คือโปรเมเอรียาจุฑานุกาลเธอนะครับลงแข่งขันในฐานะ full member ของ LPGA Tour ในปี 2015 เพียงไม่กี่รายการเท่านั้นนอกจากการโชว์ผลงานอย่างสุดยอดแล้วนะครับเธอยังทำสถิติอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือการเป็นผู้เล่นนะครับที่ได้ไกลที่สุดใน LPGA Tour ในขณะนี้ที่ระยะใดนะครับ273 หลาโดยไกลกว่านักกอล์ฟที่ตีไกลมากๆอย่างเร็กซี่ทอมสันนะครับที่อยู่ในอันดับ 2 ที่ระยะ 267 หลาถึง 6 หลาด้วยกันซึ่งถ้าย้อนกลับไปในรอบ 13 ปีล่าสุดนะครับไม่เคยมีนักกอล์ฟหญิงคนไหนจากทวีปเอเชียที่เคยขึ้นมาเป็นนักกอล์ฟตีไกลในอันดับหนึ่งของ LPGA Tour ได้เลยส่วนมากแล้วนะครับนักกอล์ฟที่ตีไกลใน top 5 ของ LPGA Tour ก็มักจะเป็นนักกอล์ฟจากประเทศสหรัฐอเมริกาหรือนักกอล์ฟจากทวีปยุโรปเท่านั้นพอนักกอล์ฟอเมริกันหรือนักกอล์ฟยุโรปนะครับพวกเธอจะได้เปรียบในเรื่องของส่วนสูงและรูปร่างแต่มาถึงวันนี้น้องเมเอรียาได้เปลี่ยนแปลงความเชื่อเดิมๆที่ว่านักกอล์ฟเอเชียเสียเปรียบในเรื่องระยะด้วยการเป็นนักกอล์ฟที่ตีไกลที่สุดใน LPGA Tour ในขณะนี้ มาดูวงสวิงของโปรเมเอรียากันนะครับ เราจะเห็นได้ว่าจุดเด่นสำคัญในเรื่องของการตีไกลของเธอก็คือเรื่องของ movement และการใช้ช่วงล่างที่ดูแล้วทรงพลังมากๆทำให้ Club Head Speed นะครับของน้องเมย์ มีมากถึง 106 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือมากกว่านักกอล์ฟชายหลายๆคนใน PGA ทัวร์ซะอีก วันนี้นะครับผมมี 2 จุดหลักๆที่อยากให้ท่านนักกอล์ฟลองสังเกต วงสวิงอันทรงพลังของน้องเมย์กันครับ ในจุดแรกนะครับในตำแหน่งที่backswing กำลังจะขึ้นสู่จุดสูงสุด ช่วงล่างของน้องเมย์นะครับเริ่มมีการหมุนในท่า downswing หรือสวนทางกับช่วงบนหรือเข้าใจง่ายๆเลยก็คือการทวนเกลียวนั่นเองครับหรือการที่ช่วงล่างและสะโพกหมุนกลับในขณะที่ช่วงบนยังหมุนขึ้นไม่สุดการเคลื่อนตัวในทิศทางตรงกันข้ามนี้นะครับส่งผลให้ช่วงบนและช่วงล่างบิดตัวเป็นเกลียวมากขึ้นและทำให้สามารถสะสมพลังได้มากขึ้นก่อนที่ช่วงบนจะเริ่ม downswing และส่งผลให้เกิดแรงดีดตัวนะครับกลับอย่างแรงในขณะลงไม้และเข้าปะทะลูกในตำแหน่งที่2นะครับที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมลองดูในวงสวิงของน้องเมเอรียาก็คือตำแหน่งการหมุนสะโพกและการยันขาซ้ายในขณะ downswing น้องเมย์นะครับสามารถหมุนสะโพกได้เต็มที่หรือหมุนสะโพกมาสุดในขณะก่อนที่ไม้นะครับจะเข้า Impact ลูกและขาซ้ายนะครับเริ่มยันสุดในตำแหน่งก่อนเข้าปะทะลูกเพียงเล็กน้อย เมื่อสะโพกหมุนมาสุดนะครับและขาซ้ายยันสุดในตำแหน่งก่อนเข้าปะทะลูกแบบนี้นั่นแปลว่าพลังที่ส่งมาจากช่วงล่างสามารถปลดปล่อยไปยังการสวิงได้อย่างเต็มที่ในขณะที่เข้าปะทะลูกนั่นเอง นักกอล์ฟหลายคนนะครับพยายามหมุนสะโพกและพยายามยันขาซ้ายในขณะ downswing เพราะเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เราตีได้ไกลแต่จังหวะที่ขาซ้ายยันสุดและสะโพกหมุนสุดกลับเกิดหลังจากตำแหน่งไม้ Impact ลูกไปแล้วนั่นก็แปลว่าพลังที่เร็วและแรงที่สุดที่ช่วงล่างสร้างขึ้นมาไม่สามารถไปปลดปล่อยพลังยังจุด Impact ได้อย่างเต็มที่นั่นเอง นี่คือการวิเคราะห์ในแง่ของพลังในวงสวิงของน้องเมเอรียาจุฑานุกาลนะครับ แต่ถ้ายังสงสัยว่าช่วงล่างที่เร็วและดุดันแบบนี้ทำไมน้องเมย์ถึงยังสามารถรักษามาตรฐานในเรื่องของความแม่นยำได้อยู่ต้องติดตามชมในช่วงหน้า On the Green ครับ หลายคนนะครับที่เพิ่งดูช่วงของ On the Tee ไปเมื่อสักครู่นี้คงสงสัยว่าทำไมนักกอล์ฟที่ช่วงล่างเร็วอย่างน้องเมเอรียาจุฑานุกาลถึงสามารถรักษามาตรฐานการตีได้อย่างแม่นยำอันดับการตี Green in Regulation ของน้องเมย์นะครับอยู่ในอันดับที่ 8 ของ LPGA Tour อยู่ที่ 77% เพราะท่านนักกอล์ฟหลายคนนะครับคงเคยได้ยินกันมาบ้างว่าการที่สะโพกเร็วเกินไปก็ทำให้เราตีไม่แม่นยำเช่นเดียวกัน ภายใต้การหมุนช่วงร่างที่เร็วของน้องเมย์นะครับยังมีสิ่งที่น่าสนใจในด้านความแม่นยำของสวิงอีก 3 สิ่งที่ผมอยากให้ท่านนักกอล์ฟลองสังเกตกันดูครับในจุดแรกนะครับที่ผมอยากให้ท่านนักกอล์ฟสังเกตในเรื่องของความแม่นยำในสวิงของน้องเมย์นะครับแม้ช่วงร่างน้องเมย์จะหมุนลงมาได้อย่างดุดันและรวดเร็วกว่านักกอล์ฟทั่วไปแต่ผมอยากให้ท่านนักกอล์ฟนะครับลองสังเกตแกนของช่วงร่างหรือสะโพกของน้องเมย์นะครับแม้สะโพกจะหมุนไปเร็วยังไงแต่แกนของช่วงร่างหรือสะโพกไม่มีการหดเข้าเลยซึ่งแตกต่างจากนักกอล์ฟที่หมุนสะโพกเร็วคนอื่นๆนะครับ ที่เมื่อหมุนสะโพกเร็วแต่แกนของช่วงร่างมักจะมีการหดตัวเข้า การที่สะโพกของน้องเมย์นะครับยังคงรักษาแกนไม่ให้หดตัวเข้าแบบนี้ส่งผลให้แกนกระดูกสันหลังยังคงรักษาการหมุนอยู่รอบแกนสวิงได้และเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้น้องเมย์ยังรักษาความแม่นยำภายใต้ swing speed ที่มากนั่นเองครับ และจุดต่อมานะครับที่ผมอยากให้ท่านนักกอล์ฟลองสังเกตในด้านความแม่นยำของสวิงน้องเมย์ก็คือแม้สะโพกของน้องเมย์จะหมุนมาเร็วยังไงนะครับแต่ในจังหวะ downswing สะโพกจะมีการ bump ไปด้านข้างเพื่อให้มือและไม้นะครับกลับมายังจุด Impact ได้ใกล้เคียงกับท่า set up มากที่สุดซึ่งการทำแบบนี้นะครับจะทำให้ขาซ้ายสามารถยันกลับมาในมุมที่ตั้งฉากกับพื้นโลกได้อีกด้วยซึ่งแตกต่างกับนักกอล์ฟที่พยายามหมุนสะโพกเร็วๆหลายๆคนนะครับที่พยายามหมุนสะโพกให้เร็วโดยไม่มีการ bump สะโพกกลับนักกอล์ฟประเภทนี้นะครับจะมีปัญหาในเรื่องของมุมในการยันขาซ้ายเป็นในลักษณะการยันขาซ้ายกลับหลังทำให้เสียประโยชน์ในเรื่องของพลังและความแม่นยำไปนั่นเองครับและจุดสุดท้ายนะครับถึงน้องเมย์นะครับจะมี character เป็นนักกอล์ฟตีไกลและจุดเด่นก็คือในเรื่องของช่วงล่างที่หนักแน่นและทรงพลัง แต่ในการเล่นช็อตที่ระยะต่ำกว่า100หลาน้องเมย์นะครับแทบ off ช่วงล่างหรือไม่มีการใช้ช่วงล่างเลยแม้แต่น้อยน้องเมย์นะครับจะใช้แค่การหมุนไหล่ในช่วงบนผ่านลูกไปเท่านั้นเมื่อเทียบกันนะครับระหว่างการตี driver และการตีระยะต่ำกว่า100จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า ในลูกระยะต่ำกว่า100น้องเมย์จะไม่มีการใช้ช่วงล่างเลยทำให้สามารถควบคุมน้ำหนักมือและทิศทางในการเล่นได้ง่ายขึ้นนี่คือจุดเด่นสำคัญอีกข้อหนึ่งของน้องเมย์นะครับที่ทำให้เธอยังสามารถเล่นลูกขึ้นกรีนในระยะสั้นๆได้อย่างแม่นยำซึ่งแตกต่างจากนักกอล์ฟตีไกลหลายๆคนที่มักเล่นลูกในระยะสั้นๆได้ไม่ดีนักทั้งหมดนี้นะครับคือเหตุผลว่าทำไมน้องเมย์ถึงเป็นนักกอล์ฟที่ตีไกลที่สุดใน LPGA แต่ทำผลงานในด้านความแม่นยำก็ดีไม่แพ้กันแต่ที่น่าภูมิใจกว่านั้นก็คือเธอเป็นผลผลิตของคนไทยครับและเดินในทัวร์กอล์ฟหญิงอันดับหนึ่งของโลกภายใต้ธงชาติไทย
โอ้โห เป็นยังไงล่ะ ฝีมือของโปรเม ต้องยกย่องจริงๆ เพราะว่าเป็นโปรที่เขาเรียกว่าตีได้ไกลที่สุดใน LPGA จริง
ไกลใช่
ๆ เห็นไหมคะ
คือไกลสุดนะ
ค่ะ
แล้วที่ท่านผู้ชมสังเกตนะ
ค่ะ
เอรียานะครับ มิเชลวี
ค่ะ
บริตนี่เลนสคัมมีเหมือนกันคือจังหวะที่โปรเชนบอก
คือ
เขาเรียกว่าการทวนเกลียว คือขึ้นยังไม่ทันสุดเลยสะโพกเริ่มทำงานแล้วทำให้เกิดอาการเรียกว่าเกลียวซ้อน
อ๋อ
ถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ยพลังจะมหาศาลนะครับ และที่สำคัญเนี่ย
ว้าว
จังหวะ Impact เนี่ยมีการใช้ขาซ้ายมาช่วยยัน ขาซ้ายช่วยยันเสร็จเกลียวจะทำงานได้เต็มที่ไม่ต้องชะลอนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามีฐานที่มั่นคงแล้ว ลองไปทำดูทวนเกลียว แล้วก็ขาซ้ายยันเนี่ยผมเชื่อว่าตีไกลขึ้นแน่นอน
เหมือนยิ่งช่วยเสริมพลังเข้าไปอีกนะคะแต่ที่สำคัญเลยต้องสังเกตว่าการที่โปรเมเนี่ยมีเขาเรียกว่าช่วงล่างที่ดุดัน
ใช่ ครับ
และทรงพลังขนาดนี้ยังสามารถ control ได้ดีอ่ะ
ใช่นะเพราะว่าเรื่อง
นี่ ค่ะ
คือหลายคนบอกว่านักกอล์ฟเนี่ยตีแรงได้ ถ้าเมื่อไหร่คุณรักษาแกนอยู่นะครับสะโพกคุณไม่ดิ้นไปดิ้นมานะครับ
ค่ะ
สามารถรักษา balance อยู่เนี่ย
ค่ะ
คุณตีแรงได้ไม่มีปัญหา และที่สำคัญ
แล้วก็ยัง control ลูกได้ด้วย
จะไกลด้วยและ control ลูกได้ด้วย ถูกต้องครับ
นี่แหละ นี่แหละ เอาต้องเอาไปลองฝึกกันดู เพราะว่าหลายคน
ใช่ครับ
เน้น power แรงปุ๊บ control ตัวเองไม่ได้แหละ
ถูกตีไม่โดนบ้าง
หรือบางคนพยายาม control ตัวเองแรงไม่มี
ก็ใช่นะถูกต้อง
ใช่ไหมต้องลองเอาสองอย่างนี้มาผสมผสานกันนะคะ และนี่ก็คือเทคนิคดีๆสำหรับช่วงนี้ เอาเป็นว่าลองไปฝึกดูแล้วกันค่ะ แต่ช่วงหน้าก็ยังมีสิ่งดีๆรออยู่ห้ามลุกหนีไปไหนนะคะ